ที่หมู่บ้านเกตกาสรหมู่ที่สองตำบลช่องลมอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรได้รับการตรวจประเมินคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองระดับภาคเหนือ โดยมีร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์รองอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนำคณะทำการประเมินซึ่งจะเป็นการพิจารณาคัดเลือกระดับภาคเหนือของประเทศ ทั้งนี้จังหวัดกำแพงเพชรนำโดยนายสวิทย์สันตติวงศ์ชัยปลัดจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยนายสมเกียรติชื่นอยู่ในอำเภอลานกระบือได้ร่วมให้ข้อมูลต่างๆกับคณะกรรมการซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายเช่นโครงการจิตอาสาโครงการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุช่วยเหลือคนพิการผู้ด้อยโอกาส ซึ่งการประกวดในครั้งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านและอำเภอเนื่องจากสามารถผ่านเข้ารอบระดับประเทศในส่วนของภาคเหนือ
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือชัดแจ๋วเลยครับชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม ไลฟ์ ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม ไลฟ์ ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลยชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลยไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมดที่ไหนมีเน็ตดูได้เลยอย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ